ที่นี่คือตลาดน้ำอัมพวา นี่นี่จะเพลินไปแล้วนะ เดี๋ยวโยนดูดู งับน้ำ โอเค เราอย่ายื้อกันเลยลูก ภายใต้กางเกงสีดำตัวนี้ ขามีได้ช้ำเต็มไปหมดแล้ว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House
วันนี้ค่ะ แอมเปลี่ยนลุคนิดนึง ดูอย่างแรกก่อน ดูได้จาก คู่หูข้างกาย วันนี้เราจะอยู่กับพี่หมูหวานแต่ด้าน พี่หมูหวานจะมีหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการ และเชี่ยวชาญในด้านประสบการณ์นะคะ พูดเลยตรงนี้ใช่หรอทำไมล่ะทำไมมาเที่ยวกับมีแอม พี่หมูหวานเป็นลูกของอภิมหาคุณบอสของแอมนั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้เรามีภารกิจกัน พี่หมูหวานก็มาด้วย แล้วก็การที่มีแอมเนี่ยจะได้พี่หมูหวานเป็นคู่หูนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ นอกจากจะหน้าตาต้องดีแล้วเนี่ยต้องเข้ากับเธอได้ด้วย เพราะเธอไม่ได้เข้าง่ายๆกับทุกคนนะจ๊ะ พูดเลยว่ามีแอมผ่านเนี่ยเพราะว่าความสวยจริงๆ ร้านขายของชำอ่ะ รู้ไหมคะว่าการที่เรานั่งเรือชิลๆเช้าๆแบบนี้มัน อากาศดีมาก สดชื่น รู้เลยว่าการที่มีคุณยาย พายเรือเพื่อขายผลไม้หรือขายอาหารตามแม่น้ำอย่างเงี้ยมีอยู่จริง ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นแล้วแบบตื่นเต้นดีค่ะชอบ คนเมืองเนาะก็แบบต้องเจออะไรอย่างงี้แล้วรู้สึกดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำท่าคาแล้วค่ะจุดหมายปลายทางของเราหลังจากที่นั่งแล้วหัวฟูกันมานาน
ทายะ เล็กแดงนะครับบางคนก็จะเรียกคำว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
มีหลงด้วยมีเข้าซอยผิดแล้วก็มาใหม่ นะคะซึ่ง ผู้คนเยอะมากเพราะว่าวันนี้เราจะมาร่วมกันทำบุญนะคะ
ทีนี้ตัวหมองูเองเนี่ยนะครับพอได้ยินคำว่านะโมพุทธายะเนี่ยก็ได้เคารพก็ท่อง
ตักบาตรพระสองร้อยเก้าสิบเก้ารูป
ไว้ไปเรื่อยๆว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
เราหา วิธีการทำบุญแบบนี้ได้ไม่ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาร่วมกัน
ทีนี้ครับ มีวันหนึ่งปรากฏว่าหมองูตนนี้นะครับ
อนุโมทนาบุญนะคะ
ลำดับต่อไป
คือ
จะเป็นพิธีตักบาตรพระ สองร้อยเก้าสิบเก้า
เดี๋ยวเรา
รูป
อย่างที่ได้ยินค่ะ
ถวายเป็นพุทธบูชา
พระสองร้อยเก้าสิบเก้า รูป คือที่นี่
ณตลาดน้ำท่าคา
ตลาดน้ำท่าคาค่ะเขามีกิจกรรมแบบนี้
อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ทุกๆปี เพียงแต่ว่าปีนี้ดูยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นมันก็เลยทำให้รู้สึกเฮ้ยรายการมันต้องถ่ายทอดนางฟ้าเมย์
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นายประพัฒน์
และ
มาลาการ
เรามาทำบุญแบบนี้ขาดไม่ได้ค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
เราต้องเชิญมาด้วย
จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยในโอกาส
เรื่องอะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องราวดีๆของ
ค่ะ
นี้
สังคมเป็นงาน
ฉันรู้สึกงามอย่างไทยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เรียนเชิญครับ
รักเด็กรักสัตว์
เรียนเชิญท่านสาธุชนทุกท่านได้ประนมมือ
เจอคนแก่นี่ตบนะไม่เอา เดี๋ยวเราจะร่วมกันใส่บาตร
ค่ะ
ริมแม่น้ำชิวๆนะคุณเมย์
สองร้อยเก้าสิบเก้า รูปคงแน่นเนาะ
อย่างนี้ล่ะค่ะ
เฮ้ย ไม่เคยเลยอะตื่นเต้นมาก
อัตโนมัติ เออ ปกติ
นิ่ง ๆ นิ่ง ๆ ก็ตื่นเต้น เมื่อกี้นั่งเรือมา
อย่างที่เห็นไงเมื่อกี้
อุ๊ย ๆเสียงดัง <chuckles> อืม
เสียงเข้า เมื่อกี้หมูหวานอยู่กับมีแอมใช่ไหมคะ
อืม
นิ่งๆอยู่กับคุณเมย์
ค่ะ
เออ
เรียนเชิญทุกท่าน
โวยวาย
ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย
อืมไม่เขา เขาตื่นเต้นแบบ เออน้ำกระเด็นเหรออะไรอย่าง
โดยพร้อม
อ๋อ
งี้เหรอ
เพรียงกันนะครับ
น้ำกระเด็นใส่รับไม่ได้ไง
เออ
เปียกไม่เอาสกปรก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เลิกก่อน
ภิกษุสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง
ลูกสาว วันนี้เรามาทำอะไรกันรู้ไหมคะ
เรียน
รู้เรื่องไหมคะ
ท่านผู้ว่าราชการท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามอำเภอตำบลท่าคา
เมื่อกี้เรานั่งเรือกันมาเพื่ออะไรรู้ไหมคะ วันนี้มิจะพาหนูมาใส่บาตรลูก
คณะกรรมการจัดงานภาคประชาชน
วันนี้เราจะได้บุญกันแน่นๆเกิดมาชาติหน้าหนูจะได้สวยฟรุ้งฟริ้งแบบนี้ไงคะ
ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
จะมาถึง
นี่นี่นี่พามาแล้วพามาแล้ว
ก็ให้
เนี่ยเดี๋ยวเราเอาน้ำปลาเนี่ยตักบาตรไหมลูก มาม่า ของแห้งเข้าใจไหม แล้วก็ ข้าวน้ำขอตักข้าวยังจ๊ะ
อา ได้เปล่า?
เออได้ อันนี้ด้วยอะไร ยัง นี่นี่มีมีนี่ด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรรู้ไหมอันนี้เขาเรียกปลากระป๋อง เอาให้ป้า อธิษฐานลูกอธิษฐานเอามือมาขอมือขอมือขอมืออธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานสาธุ
สาธุสาธุแล้วฟันไม่ต้องมา
ขอให้หนูสวย ๆ
เวชครับที่วันนี้ให้เกียรติเดินทาง
นิมนต์ค่ะ
ของตลาดอา
นิมนต์ค่ะ
คาเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับดรสุวีวันนะนะครับผู้อำนวยการของการศึกษานอกโรงเรียนครับ
นิ่งๆถูๆด้วยลูก
คุณจันทิมายาสาธรครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการโรง
นิมนต์ค่ะ
ใครสาธุดังขอให้สตางค์มาไวๆ
สาธุ
แหมรู้สึกความรวยจะชอบกันนะครับ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา ทราบหรือไม่ว่าอุบัติเหตุจากการที่สุนัขตกจากที่สูง หรือถูกรถชนอาจจะทำให้เกิดปัญหากับดวงตาของสุนัขซึ่งอาจจะหลุดออกมา ในกรณีฉุกเฉินที่น้องหมาดวงตาหลุดออกมาผู้เลี้ยงสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้โดยการหาผ้าสะอาดที่มีเนื้อละเอียดชุบน้ำแล้วเอามาหุ้มพวงดวงตาที่หลุดออกมาทั้งหมดเอาไว้แล้วรีบพาไปพบสัตวแพทย์โดยเร็วที่สุดนะคะ สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House
ถ้าคุณเป็นคนที่รักสัตว์และการท่องเที่ยว ต้องชมรายการ The Animal ลันล้าคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวครับ
หอมกลิ่นฟีโรโมน หน้านายตอนนี้กำลังบอกเราอยู่เนี่ยว่าอะดรีนาลีนของนายกำลังหลั่งอยู่เนี่ย
กัญญาลัตน์เป็นผู้หญิงที่มีฟีโรโมนสูง ขนาดเราเห็นเรายังหลั่งไปตั้งหลายทีเลย อะดรีนาลีน
จูเนียร์กรวิทย์สูงกิจบูลย์ครับ ผลงานตอนนี้ครับผมรับบทเป็นก้องในเรื่องยินเด่นครับ
ยานของฮันโซโล
มิลเลนเนียมฟอลคอน
ชุดเกราะล่าสุดของไอรอนแมน
มาร์คสี่สิบสอง
ทาพิกา
อาวาราคิดับรา
บูมบูมดอลลาร์
บูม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 ไอ้ยายยายยาไม่เนิร์ดโว้ย
เดี๋ยวนี้คนไทยมีค่านิยมในการพาสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวทั่วไทยก็เห็นด้วยครับ เพราะว่าน้องหมาหรือว่าน้องแมวนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนที่เหมือนครอบครัวสมาชิกครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเลยนะครับ ก็เห็นด้วยที่เขาพาไปเที่ยวด้วย เพราะว่าเวลาเขาอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าไม่มีใครดูแลเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดความเหงาขึ้นมาได้ครับ เวลาพาเขาไปเขาก็เหมือนมนุษย์นะฮะรู้สึกว่าเขาใส่เอ่อเราใส่ใจเขาเขาก็จะมีความสุขมากขึ้น รวมถึงตัวเราด้วยก็เหมือนมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นด้วยครับ
จริงๆแล้วนะคะ การที่เรามาเที่ยวอัมพวาค่ะ ไม่จำเป็นที่ เราจะต้องขับรถแล้วก็ไปที่นู่นที่นี่เสมอไป วิธีการแบบนี้แอม หาเรือนั่งแล้วก็ไปนู่นมานี่ อย่างเช่นการตักบาตรเมื่อเช้านะคะ เราก็ไปทางรถได้ แต่มีแอมอยากยากและอยากชิลมาก เราก็เลยใช้เรือเป็นยานพาหนะในการมุ่งหน้าไปวัด ก็ชิลๆก็สองชั่วโมงหัวบานไม่เป็นไร สบายๆโอเคอยู่แต่พูดเลยค่ะอากาศดีมาก และขอย้ำอีกรอบว่ามัน happy มาก แล้วมันคุ้มค่ากับการตื่นตีสี่มามาทำอะไรแบบนี้ มีความสุขทริปนี้โอเคมากอะ นี่นี่อย่าเพลินไปแล้วนะ เดี๋ยวโดนดูดู งับน้ำ <laughs> เปียกหมดเลย ไอเด็กตูด แล้วตอนนี้เราก็แวะกันที่ตลาดน้ำ บางน้อยค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางของการเดินทางกลับนะคะ หลังจากการทำบุญ เฮ้ยที่นี่เขามีความคลาสสิกมากนะคะ เราเดินขึ้นมาเนี่ย ความคลาสสิก ความวินเทจของเขาเนี่ยแน่นมาก และณจุดนี้บอสแอมค่ะ คือรู้จักร้านอาหารครอบคลุมมากและ ร้านอาหารที่นี่ที่เป็นร้านอาหารเด็ดๆชื่อว่าข้าวปลาทูโบราณ เขาอร่อยและเลิศมาก แต่ความเศร้ามันอยู่ตรงที่ว่า โอ๊ยร้านปิดไหม เราผิดหวังจากตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะ ก็เดินมาอีกนิดนึงเราก็จะมาเจอจ้ะ ร้านนี้ดูได้จากจานของมีแอม เฮ้ยข้าวยำโบราณเขาคือโบราณโบราณนะคะ เขาก็มีแบบหลากหลายสิ่งซึ่งดูน่าทานมาก งั้นเดี๋ยวเรารีบกิน แล้วก็พานิ่งๆเดินเล่นนะ หยุดถ่าย โอเค ที่นี่นะคะ นอกจากเขาจะเป็นตลาดเก่าแก่โบราณนะคะ เขายังมีพิพิธภัณฑ์ของโบราณจากใต้บาดาลค่ะ แต่เขาไม่อนุญาตให้นิ่งๆเข้านะคะ หรือน้องหมาสี่ขาเข้าไป เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เนาะ เข้าใจใช่ไหมว่าของเขิงมันแตกหักง่ายแล้ว คุณไปหลอกขึ้นมาใหม่ไม่ได้ไง เพราะเขาขุดมาจากใต้บาดาลด้วยที่นี่ดูยาก เป็นของเลอค่ามาก ถ้าใครสนใจที่จะเฮ้ย ของมันมีอะไรบ้างแล้วเป็นยังไงอ่ะ ลองมาเดินกันดูนะจ๊ะและอันนี้คือของอร่อยอีกหนึ่งอย่างนะคะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House
ถ้าคุณเป็นคนที่รักสัตว์และการท่องเที่ยว ต้องชมรายการ The Animal ลันล้าคนได้พักสัตว์ได้เที่ยวครับ
หอมกลิ่นฟีโรโมน หน้านายตอนนี้กำลังบอกเราอยู่เนี่ยว่าอะดรีนาลีนของนายกำลังหลั่งอยู่เนี่ย
กัญญาลักษณ์เป็นผู้หญิงที่มีฟีโรโมนสูง ขนาดเราเห็นเรายังหลังไปตั้งหลายทีเลย
เฮ้ย
อะดรีนาลีน
จูเนียร์กรวิทย์สูงกิจบูลย์ครับ ผลงานตอนนี้ครับผมรับบทเป็นก้องในเรื่องยินเด่นครับ
ยานของฮานโซโล
มิลเลนเนียมฟอลคอน
ชุดเกราะล่าสุดของไอรอนแมน
มาร์คสี่สิบสอง
ทาพิกา
อวาราธิดับรา
บูมบูมดอลลาร์
บูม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 ไอ้ยายายาไม่เนิร์ดโว้ย
เดี๋ยวนี้คนไทยมีค่านิยมในการพาสัตว์เลี้ยงไปเที่ยวทั่วไทยก็เห็นด้วยครับ เพราะว่าน้องหมาหรือว่าน้องแมวนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนที่เหมือนครอบครัวสมาชิกครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเลยนะครับ ก็เห็นด้วยที่เขาพาไปเที่ยวด้วย เพราะว่าเวลาเขาอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าไม่มีใครดูแลเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดความเหงาขึ้นมาได้ครับ เวลาพาเขาไปเขาก็เหมือนมนุษย์นะฮะรู้สึกว่าเขาใส่เอ่อเราใส่ใจเขาเขาก็จะมีความสุขมากขึ้น รวมถึงตัวเราด้วยก็เหมือนมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นด้วยครับ
จริงๆแล้วนะคะ การที่เรามาเที่ยวอัมพวาค่ะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องขับรถแล้วก็ไปที่นู่นที่นี่เสมอไป วิธีการแบบนี้แอม หาเรือนั่งแล้วก็ไปนู่นมานี่ อย่างเช่นการตักบาตรเมื่อเช้านะคะ เราก็ไปทางรถได้ แต่มีแอมอยากยากและอยากชิลมาก เราก็เลยใช้เรือเป็นยานพาหนะในการมุ่งหน้าไปวัด ก็ชิลๆก็สองชั่วโมงหัวบานไม่เป็นไร <laughs> สบายๆ โอเคอยู่แต่พูดเลยค่ะอากาศดี มาก และขอย้ำอีกรอบว่ามัน happy มาก แล้วมันคุ้มค่ากับการตื่นตีสี่มามาทำอะไรแบบนี้ มีความสุขทริปนี้โอเคมาก นี่นี่อย่าเพลินไปแล้วนะ ไอ้โดนดูดู งับน้ำ <laughs> เปียกหมดเลย
สนุกสนุก
ไอเด็กตูด แล้วตอนนี้เราก็แวะกันที่ตลาดน้ำ บางน้อยค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางของการเดินทางกลับนะคะ หลังจากการทำบุญ เฮ้ยที่นี่เขามีความคลาสสิกมากนะคะ เราเดินขึ้นมาเนี่ย ความคลาสสิก ความวินเทจของเขาเนี่ยแน่นมาก และณจุดนี้บอสแอมค่ะ คือรู้จักร้านอาหารครอบคลุมมากและ ร้านอาหารที่นี่ที่เป็นร้านอาหารเด็ดๆชื่อว่าข้าวปลาทูโบราณ เขาอร่อยและเลิศมาก แต่ความเศร้ามันอยู่ตรงที่ว่า โอ๊ยร้านปิดไหม เราผิดหวังจากตรงนั้นแล้วใช่ไหมคะ ก็เดินมาอีกนิดนึงเราก็จะมาเจอจ้ะ ร้านนี้ดูได้จากจานของมีแอม เฮ้ยข้าวยำโบราณเขาคือโบราณโบราณนะคะ เขาก็มีแบบหลากหลายสิ่งซึ่งดูน่าทาน เก่งมาก
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House
ตอนแรกก็กะปล่อยให้เล่นแป๊บเดียวแต่แบบ ดูดิ ทิชชู่น่ะเยอะมากอ่ะไม่ได้แล้วอ่ะ ปกตินิ่งๆนะคะ ไม่เคยถูกกับแบบประเภทสระน้ำหรือแบบคลองทะลงทะเลนะคะแต่มีครั้งแรก ที่เคยเห็นว่าเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำทะเลแต่นี่คือครั้งแรกค่ะที่เห็นว่านิ่งๆเล่นน้ำคลองเนี่ยเลยเฮ้ยอะไรมีมันกระเซ็นกระเซ็นนะเฮ้ยมีอะไรหรออะไรเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้วก็มาเช็ดมี โอเค เราอย่ายื้อกันเลยลูก ภายใต้กางเกงสีดำตัวนี้ขามีได้ช้ำเต็มไปหมดแล้ว ตอนนี้ค่ะเราได้เปลี่ยน location อีกแล้วนะคะแต่ก็ยังคงอยู่ใกล้แม่น้ำเหมือนเดิมซึ่งที่นี่คือตลาดน้ำอัมพวา ทุกคนคุ้นเคยกันดีเพราะว่าดังและฮอตมากนะคะ นี่คือการมาอัมพวาพูดเลยว่าไม่ใช่ครั้งแรกค่ะแต่การนั่งเรือแบบนี้เพื่อล่องแม่น้ำมาแบบช็อปในตลาดอัมพวาเนี่ยครั้งแรก พูดเลยว่ามันชิลมาก มีแอมแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อุ้ยตายลูก หนูไอใส่หน้าอกมี <laughs> แล้วมันก็ลงไปในเสื้อ <laughs> ทำไมทำกันอย่างนี้ แนะนำไว้อย่างนี้ค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากพาลูกมานั่งชิลๆนั่งเรือแบบนี้แอมกับนิ่งหนูนิ่งๆนะคะให้จอดรถตรงเอ่อที่เป็นลานจอดรถของเอกชนนะคะซึ่งเขาจะอยู่ใกล้กันกับทางทะลุออกมาเจอเจอเรือเช่าแบบนี้ได้ คุณจะได้ไม่ต้องพาลูกคุณเดินฝ่าฝูงชนไปมากมายอ่ะส่วนเรื่องค่าบริการค่ะอัตราค่าบริการของการนั่งเรือชิลๆแบบนี้ถูกมากเขาคิดแค่ หัวละนะคะหรือว่าคนละสามสิบบาทเท่านั้น จ่ายเงินฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งให้หนูนะอ่ะมา ขอบคุณค่ะ
เติมไหมเนี่ย
ไม่ไม่เติมค่ะ หนูอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ ลูกได้กลิ่นไหม มีซื้อมาถ้วยเดียวไม่ต้องมองอีกเขาไม่ได้ให้แล้ว ล่องไปเลย โอเคค่ะ คุณลุงออกได้เลยค่ะ เขี่ยแล้วจ้ะ <laughs> ให้มือใหญ่เลย <laughs>
มาร่วมสนุกกับการตอบคำถามประจำสัปดาห์ หนูนิ่งนิ่งไปร่วมทำบุญใส่บาตรพระที่ไหนกันนะ ทราบแล้ว เข้าไปกดไลค์และตอบคำถามได้ที่ Facebook Fanpage The Animal Lulla ผู้โชคดีลุ้นรับบัตรกำนัลห้องพักจาก The Coco House จำนวนหนึ่งรางวัล และนี่คือผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้ว ติดต่อขอรับรางวัลได้ที่หมามีหลังจบรายการได้เลย
เทปนี้เราอาจจะดูนิ่งๆแบบคึกคัก มีความสนที่น้อยหน่อย แต่มีว่าบางเทปเราจะมี feeling แบบนี้ได้ก็ happy อยู่นะวีก็รู้สึกแบบเบาตัวเบาๆเหมือนกัน และเสมอมาและเสมอไปค่ะว่า เมื่อไหร่ที่เรากำลังจะขึ้นท่าหรืออย่างนิ่งๆจะพร้อมเหมือนตั้งตัวว่าฉันเข้าที่ละเดี๋ยวฉันจะนอนแล้วนะ พอนิ่งนอนปุ๊บเรือจอดปั๊บ เมื่อเช้าก็เป็นสองรอบ น่าสงสาร เรือกำลังเข้าท่า นิ่งๆนอนอีกแล้ว มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยาย ค่ะ ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็ก แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะ เพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมา คุณรับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะ โทรมาที่นี่